สวัสดีค่ะ พามาอัปเดตความสูง ของต้นโกโก้ ตัวนี้เป็น โกโก้สายพันธุ์ชุมพร1แท้นะคะ เป็นของแปลง9ก็ เราเปิดแปลงแล้ว แล้วก็ตอนนี้กำลังให้เด็กอะค่ะ คัดของพี่เห็นไหมก็จะมีคัดของอยู่วางแปลงนี้ แล้วก็ตัวนั้นเป็นไซส์สูงนะคะ ก็ลองดูกัน ตัวนี้ ที่แปลงนะคะ ตอนนี้ปล่อยที่ความสูงก็คือ 40-45 เซนครบทุกอันแล้วนะคะ ก็เหลือคัดนู่นนี่แยกแล้วก็เตรียมส่งก็มีลูกค้าวางเงินมาจำแล้วก็ กำหนดวันส่งกันมา พอสมควรแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นไซส์นั้นวัดทุกต้นนะคะ พี่ไม่ได้ยกแปลงก็คือคัดทุกขนาดคัดทุกต้นค่ะ ประมาณนั้น อันนี้คือตัวนี้คือคัดแล้ว นะคะเห็นไหมคะ คัดทุกต้นเลย โอเค ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ โอเค ขอบคุณค่ะ